วันนี้พาทุกคนครับมาสรุปยอดขายรถกระบะที่มีในบ้านเรานะครับ Isuzu D-Max ยังครองแชมป์นะครับ Toyota Revo ก็ยังขายได้ Ford Next Gen ก็ยังครองอันดับ 3 อย่างเหนียวแน่น อันดับ 4 อันดับ 5 นะเป็น Mitsubishi Triton แล้วก็อันดับ 5 Nissan Terra ก็ยังขายอยู่ ลากยาวมาจะ 10 ปีแล้วสำหรับ Nissan Terra นะครับ ทั้งนี้นะครับยอดขายรถกระบะในบ้านเรานะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะตัว Isuzu D-Max นะที่เพิ่งมีการ Minor Change นะครับรอบล่าสุดไปนะเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ยอดขายนะหลังจาก Minor Change มาก็โดนทาง Toyota Revo นะแซงขึ้นไปได้นะครับในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้นะแล้วก็เร็วๆนี้นะทางตัว Isuzu D-Max นะครับจะมีการเปิดตัวรถอีกหนึ่งรุ่นนะเป็นตัวรุ่นตกแต่งนะตัว X Series นะครับในวันที่ 30 มกราคมนี้นะแต่ว่าตัว Mitsubishi Triton นะครับก็มีการเปิดตัวนะเขย่าตลาดนะท้าชนเจ้าตลาดอย่าง Isuzu D-Max แล้วก็ตัว Toyota Hilux Revo นะครับโดยมีการเปิดตัวมาทั้ง 2 รุ่นนะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ 1.2 ล้านนะจนถึง 1.3 ล้านนะครับ ราคานะก็จะสามารถมอบให้กับลูกค้าได้ในปลายเดือน กุมภาพันธ์นี้นะสำหรับล็อตแรกนะครับ ในส่วนอันดับ 3 นะ Ford Next Gen นะก็ถือว่ามาแรงนะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวรุ่น All New นะก็ถือว่าได้รับการตอบรับค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสำหรับ Ford นะก็ถือว่ารูปร่างหน้าตาก็ออกมาสวยนะครับ ถูกใจพี่น้องนะครับชาวไทยนะที่ต้องการรถที่มีความดุดันนะครับสปอร์ตแล้วก็เครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ เทคโนโลยีนะครับออปชันที่ให้มาเครื่องยนต์ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะถ้าเทียบกับตัวเจ้าตลาดนะครับทั้งสองค่ายนะที่ผลัดกันขึ้นอันดับ 1 อันดับ 2 นะอย่าง Isuzu แล้วก็ Toyota นะแต่ว่าทาง Toyota นะได้ข่าวว่าจะมีการเปิดตัวรุ่น Minor Change น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายของตัว Hilux Revo นะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะมีการเปิดตัวช่วงไหนนะครับแล้วก็ที่ออสเตรเลียนะมีการเปิดตัว ในเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับแต่ว่ามีการเพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปก็คือตัว มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 48 โวลต์นะครับแล้วก็มีตัว GR นะครับในตัว Revo นะที่ขายที่ต่างประเทศนะคาดการณ์ว่าน่าจะมีการนำเข้ามาจำหน่ายที่บ้านเรานะแต่ว่าราคานะครับแล้วก็ออปชันนะต้องดูกันอีกทีนะว่าจะ ได้ออปชันเหมือนกับตัวที่ขายที่ต่างประเทศไหมนะครับเพราะว่า บ้านเราส่วนมากจะเห็นลดสเปค แต่ราคาไม่ลดนะครับ เดี๋ยวมาติดตามมาดูว่า ตัว Toyota Hilux Revo GR จะมีการลดสเปคหรือว่ายังไงนะครับ หรือว่าจะมีการนำเข้ามาขายทำตลาดที่ไทยไหมแต่เราก็ได้เห็นตัวจริงไปแล้วนะที่งาน ที่เอามาโชว์กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะว่าจะนำเข้ามาจำหน่าย ไหมนะครับสำหรับตัว GR Sport นะที่จะเอามาแข่งกับตัว Ford Raptor นะตอนนี้ก็มีค่ายเดียวนะที่เป็นเหมือนซุปเปอร์คาร์ของกระบะเลยก็ว่าได้สำหรับตัว Next Gen Ford แล้วก็ตัว Raptor นะครับ แล้วก็ตัว Nissan Terra นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวนะว่าจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับ ก็ขายมาตั้งแต่ น่าจะประมาณ 10 ปีได้แล้วนะครับ 8 ปี 9 ปีเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากที่เปิดตัว Navara มาก็มีการ minor change มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวว่าจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่เลยนะครับ แล้วก็ ยังเงียบอยู่สำหรับค่ายนิสสันนะครับ ก็จะมีเฉพาะ 4 ค่ายหลักๆนะที่มีการปรับโฉมแล้วก็ minor change นะครับ มีการกระตุ้นตลาดกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max นะครับ Toyota Hilux Revo นะครับ Ford Next Gen แล้วก็ตัว Mitsubishi นะครับ Triton นะล่าสุดนะก็มีการเปิดตัว 2 รุ่นนะอย่างที่ว่าไปเป็นรุ่นตัวขับสีนะก็มีให้เลือกทั้งหมดนะสีสีนะครับ สีส้ม สีขาว สีดำ สีเทา แล้วก็สีเงินมี 5 สีนะครับ เครื่องยนต์ก็จะ 2.4 นะ 204 แรงม้านะ ก็ถือว่า นะก็เป็นรองตัว Toyota นะ GR นะที่ 224 แรงม้านะครับ แล้วก็ตัว Ford Next Gen นะครับ Isuzu ก็ มีให้เลือกนะตัวเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะครับ ก็ยัง เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะ แต่ว่ามีข่าวว่าเขากำลังพัฒนาตัว เครื่องยนต์ 2.2 นะครับ แต่ว่าข่าวก็เงียบไปนะครับ น่าจะปิดข่าวไว้อยู่นะเดี๋ยวต้องติดตามมาดูครับว่าจะมีการ เปิดเผยออกมาตอนไหนสำหรับตัว D-Max น่าจะได้ใช้ใน Generation ถัดไปสำหรับตัวเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีรถไฟฟ้านะที่จะเข้ามาทำตลาดแข่งกับรถ น้ำมันอย่างค่ายญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นค่ายจีนนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว BYD นะที่มีการวิ่งทดสอบทั้งที่ไทยที่ออสเตรเลีย นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีการนำเข้ามาจำหน่าย ในช่วงไหนนะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเอามาใช้งานอย่างที่บ้านเรานะครับจะสมบุกสมบันไหมนะหรือว่าจะใช้งานได้เฉพาะในเมืองนะครับ ถ้าเป็นรถไฟฟ้า มาเราก็มีปัญหาเรื่องจุดชาร์จนะอย่างที่ว่าไปนะครับ จุดชาร์จค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะครับ ยังไม่เพียงพอต่อการใช้งานของ คนที่สนใจในตัวรถไฟฟ้านะครับ แต่ว่ารถนะโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าจุดชาร์จน้อยไปหน่อย แล้วอีก อย่างที่สำคัญนะครับ ในตอนที่เราจะมีการ เปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยราคาตัวนี้ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับ แต่อนาคตนะน่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ราคาน่าจะ drop ลงมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องดูกันว่าจะ อีกนานแค่ไหนที่สำคัญตอนนี้น่าจะมีการเพิ่มจุดชาร์จนะครับ ให้มากกว่านี้หน่อยนะครับสำหรับตัวรถยนต์ไฟฟ้า ถ้าจะนำเนี่ยเข้ามาขายจริงๆนะสำหรับตัวกระบะนะครับนี่ เพราะว่าตอนนี้จุดชาร์จค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะครับ แล้วก็ 30 นี้นะครับ 30 มกรานี้นะ Isuzu D-Max นะครับรุ่น X Series นะจะมีการเปิดตัวนะครับ ในวันที่ 30 มกรานะ แล้วก็ตัว Revo นะรุ่น GR นะยังไม่แน่ใจว่าจะนำเข้ามาทำตลาดตอนไหนนะครับสำหรับตัว GR Sport นะครับ เดี๋ยวจะนำข่าวมาอัปเดตนะครับให้กับ แฟนๆเพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ แล้วก็ตัว Mitsubishi Triton นะครับ ถ้าใครจองตอนนี้นะล็อตแรกน่าจะได้รับช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะช่วงปลายเดือนนะครับ แล้วก็ตัว Ford Next Gen นะตอนนี้ก็ถือว่าทำตลาดได้ดีนะครับ ก็ครองอันดับ 3 แบบ ยาวๆเลยนะ ตั้งแต่เปิดตัวมานะครับ ด้วยสมรรถนะแล้วก็ออปชันนะครับ ราคาก็ถือว่าใกล้เคียงกันกับ เจ้าตลาดนะสำหรับตัว Ford Next Gen นี้นะครับ แล้วก็ตัว Mitsubishi นะครับ อย่างที่ว่าไปเขาเพิ่งเปิดตัวใหม่ 2 รุ่นนะครับ ก็ถือว่าหน้าตาก็ดุดันสปอร์ตนะครับ ภายในออปชันก็ถือว่าใหม่หมดนะ เครื่องยนต์ก็ใหม่นะครับ 204 แรงม้านะ แล้วก็ตัว Pajero Sport นะครับ น่าจะมีการ เปิดตัวในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ หรือจะเป็นช่วงไตรมาสแรกของปี 2025 นี้นะครับ แล้วก็ตัวนิสสันเทอร่านะ ยังไม่มีข่าวอะไรเลยนะครับ ก็คือยังเงียบอยู่ ยังขายรุ่นเดิมอยู่นะครับ ก็มีการไม่ได้เช้ง นะครับ เปลี่ยนหน้าตามาเรื่อยๆนะครับ ยังไม่มี ข่าวว่าจะมีการเปิดตัวรุ่น All New นะครับผมสำหรับ การอัปเดตข่าวๆกระบะในบ้านเรานะครับ ก็อย่างที่ว่าไปปีที่แล้วตัว Isuzu D-Max นะก็ครองแชมป์นะครับอันดับ1นะครับ อันดับ 2 ก็เป็นทาง Toyota Hilux Revo นะ อันดับ 3 นะ Ford Next Gen นะ ตั้งแต่เปิดตัวมาก็ถือว่าร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็ยึดอันดับ 3 มาได้อย่างเหนียวแน่นนะครับ ก็มีบางช่วงนะที่ยอดขายค่อนข้างที่จะพุ่งเลยตัว Ford Next Gen นะครับ อันดับ 4 ก็เป็นทาง Mitsubishi Triton นะครับ อย่างที่ว่าไป นะก็มีการเปิดตัวรุ่น All New มาช่วง กลางปีที่ผ่านมานะครับ ยอดขายก็ยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัว นิสสันเทอร่าอย่างที่ว่าไปนะยังเงียบอยู่นะครับยังไม่มีการขยับนะครับก็ยังขายในส่วนของรุ่นเดิมอยู่นะสำหรับตัวทางนิสสันเทอร่านะครับที่อยู่อันดับที่ 5 นะ ในรถในบ้านเรานะครับ อีกหนึ่งอย่างนะตัวคู่แข่งจากค่ายจีนนะตอนนี้กำลังหันมาทำ รถยนต์ไฟฟ้ากระบะนะครับ เนี่ยจะได้เป็นข้อเปรียบเทียบกันนะระหว่างรถน้ำมันกับรถไฟฟ้านะสองค่ายยักษ์ใหญ่จากจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับว่าจะมีการปรับกลยุทธ์กันยังไงที่จะทำให้ ของตลาดได้แบบยาวๆนะครับ เดี๋ยวต้องมาติดตามกันดูครับผม โอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการอัปเดตนะครับข่าวสารเกี่ยวกับรถกระบะนะที่มีขายในบ้านเราครับผมอาจจะมีข้อมูลตรงไหนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ เดี๋ยวมีข่าวอัปเดตข่าวหน้าเดี๋ยวจะนำมาอัปเดตให้อีกนะครับ แล้วก็ 30 นี้นะครับถ้าใครว่างก็ ไปดูตัว Isuzu D-Max นะครับ X Series นะได้ทุกโชว์รูมนะครับทั่วประเทศนะเปิดตัวพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราจะนำข่าวมาอัปเดตว่ารุ่น X Series นะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มตรงไหนมาให้กับลูกค้าไหมแล้วก็มีการอัปเดตราคา นะครับว่าจำหน่ายที่เท่าไหร่นะครับแล้วสามารถรับรถได้เดือนไหนนะสำหรับตัว X Series นะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะตัว โตต้าไฮลักซ์นะครับรุ่น GR นะจะนำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราไหมนะครับออปชั่นราคาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับว่าราคาออปชั่นจะเหมือนกับที่ต่างประเทศไหมนะครับที่จะเอามาชนกับตัว Ford Raptor นะซึ่ง Ford ก็ขายอยู่ที่ 1.7 นะครับถึง 1.9 นะครับล้าน นะครับสำหรับตัวซุปเปอร์คาร์ ของกระบะเลยก็ว่าได้สำหรับตัว Ford Raptor นะตอนนี้ Ford Raptor Next Gen นะตัว Ford Next Gen ก็มีการตกแต่งเหมือนกับตัว Raptor นะก็เห็นวิ่งกัน ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ออกมาได้ทำออกมาได้สวยงามนะครับก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าใช้นะสำหรับตัว Ford นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้กำลังตีตลาดในบ้านเราได้ค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะสำหรับตัว Ford Next Gen นี้นะครับ การทำตลาดแล้วก็รูปร่างหน้าตาออปชันนี่ถือว่า แข่งกับตัวเจ้าตลาดนี่แบบไม่ต้อง อันนี้เลยครับก็ถือว่าอาจจะให้ดีกว่าเลยก็ว่าได้ โอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ